แดงเดือดนะครับ อันดับในตารางไม่เกี่ยวนะครับใส่เดี่ยวได้หมดเลยนะครับจังหวะนี้นะฮะ อย่างที่รู้กันไม่ว่าทีมทั้งสองทีมนะจะอยู่ในช่วงตกต่ำแค่ไหนพร้อมไม่พร้อมยังไงนะครับขึ้นชื่อว่าคำว่าแดงเดือดเนี่ย ทั้งสองทีมจะได้บัฟมาจากคำว่าแดงเดือดทั้งคู่เลยนะ ไม่ว่าจะ หลายฤดูกาลแล้วทั้งทั้งแมนยูทั้งลิเวอร์พูลนะครับถ้าถึงศึกแดงเดือดเมื่อไหร่จะได้บัฟกันทั้งคู่นะฮะจะมีไอ้มีแค่ฤดูกาลที่แล้วที่ลิเวอร์พูลนั้นค่อนข้างที่จะทิ้งห่างเพราะว่าขุมกำลังนี่อยู่ในช่วงที่ top form จนถึงเกือบขีดสุดนะครับเกือบจะขีดสุดนะครับเพราะว่าคั่วสีแชมป์ไปเลยนะครับแต่ว่า มันก็กลายเป็น berserk อะเนาะเพราะว่ามันใช้พลังไปหมดแล้วอะ berserk อะใช้พลังไปแบบ เกลี้ยงแล้วพอมาฤดูกาลนี้ก็เลยอย่างที่เห็นฮะ คลาน <laughs> คลานเพราะว่าพลังหมดแล้วนะนั่นแหละครับแล้วก็ยังต้องแล้วทีนี้เนี่ยก็โคจรมาเจอกันอีกจนได้นะครับกับวันอาทิตย์นี้ตอนห้าทุ่มนะฮะเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่า ก่อนเกมแดงเดือดนะครับโดยออกมาเจิมก่อนเจิมก่อนได้เปรียบนะครับออกมาเจิมเอริกเทนฮากนะครับ นานๆจะเห็นออกมาพูดถึงอย่างนี้สักทีนะฮะออกมาบอกว่าเทนฮากที่แบบสุดยอดจริงๆคือเป็นคนที่เข้ามาเปลี่ยน แมนยูไปแบบอื้อหือแบบแบบทันตาเห็นเลยอะ มาเปลี่ยนแมนยูแบบพลิกฝ่ามือไปเลยนะฮะอ่ะตอนแรกยังมีตะกุกตะกักอยู่บ้างนะครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับแต่ต้องยอมรับนะครับว่าเร็ว เร็วมาก คือไม่ได้แบบ ไม่ได้ใช้เวลานานเลยฮะบางคนเนี่ยอาจจะใช้เวลาถึงหนึ่งฤดูกาลเลยด้วยซ้ำไปหรือสอง หนึ่งหรือสองหรือสามเลยเทนฮากนี่ ครึ่งหนึ่งเองมั้ง ครึ่งฤดูกาลถึงหรือเปล่าฮะเขาปลุกแมนยูขึ้นมาได้ขนาดนี้มันเพราะอะไรฮะ หนึ่งเลยขุมกำลังแมนยูแบบไม่ได้กากเลยนะ <laughs> ขุมกำลังนักเตะแมนยูไม่ได้แบบไม่ได้กากไม่ได้แบบขี้ๆเลยนะเขาเก่งอยู่แล้วนะ คือนักเตะแมนยูเก่งกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าหาคนใช้งานพวกเขาไม่ไม่ถูกเท่านั้นเองใช้งานไม่ถูกเท่านั้นเองถ้าเทนฮากเขาเข้ามาเขาเข้ามาพร้อม พร้อม passion เข้ามาพร้อมฝีมือและที่สำคัญเลยเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเข้ามาพร้อมระเบียบวินัย นี่แหละคือสิ่งสำคัญเข้ามาเพราะความเฮี้ยบเข้ามาเพราะความกล้าที่จะกล้าตัดสินใจโดยการที่เข้ามาแล้วก็ กล้าที่จะทะเลาะกับพี่โดกล้าที่จะ drop พี่โดนะฮะให้เห็นเห็นเลยว่าเออใครมีปัญหาเนี่ยแล้วก็ ก็พร้อมที่จะเอาออกไปนะครับไม่มีใครใหญ่กว่าสโมสรนะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่เทนฮากแสดงให้เห็นนะครับว่าเขาเอาอยู่นะกับสโมสรที่มีประวัติศาสตร์แล้วก็มีตำนานที่แบบยิ่งใหญ่ติดหนึ่งในสองในสามในสี่ของเกาะอังกฤษหรือของโลกเลยเขาเอาอยู่อะ จากคนที่ จากคนที่ไม่ที่เป็นข้อกังขามากมายเลยฮะว่าจะพิสูจน์ฝีมือได้จริงเหรอจะไหวเหรออะไรเงี้ยตอนนี้เขาพิสูจน์ได้เห็นแล้วนะฮะว่าเขาเอาอยู่ นะฮะเขาปลุกปลุกผีหลายคนขึ้นมาได้พร้อมๆกันหมดเลย คือสุดยอดจริงๆนะฮะคล็อปเนี่ยก็ยังออกมาพูดอีกว่า เกมที่กระแดงเดือดเนี่ยเขา เขาค่อนข้างที่จะระมัดระวังแรชฟอร์ดเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่ากำลังเดือดเลยกำลังฮอตเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็แต่ก็ไม่ใช่แรชฟอร์ดคนเดียวนะครับ พูดถึงแผงกองกลางนี่ก็เดือดไม่แพ้กันนะฮะบรูโน่อย่างเงี้ยบรูโน่นี่เขาบอกว่าโอ้โหเป็นคนที่มีความฉลาดหลักแหลมเล่นบอลได้อย่างแบบมันสมองนี่คือเป็นตัวหลัก ที่ขาดไม่ได้เลยของแมนยูนะครับส่วนอีกคนเนี่ยคล็อปได้พูดเลยว่าจะไม่พูดถึงไม่ได้คือคาเซมิโร่นะฮะ ซึ่ง ต้องบอกเลยว่านี่คือการดิวประวัติศาสตร์ดิวแห่งปีของพรีเมียร์ลีกของแมนยูเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับคาเซมิโร่เนี่ยเขาบอกว่า คาเซมิโร่นี่คือน่ากลัวมากตัดบอลเข้าบอลดุดันนะครับแล้วก็เหมือนบัฟให้กับเพื่อนร่วมทีมอ่ะไอไอตัวเนี้ยบัฟให้กับเพื่อนร่วมทีมอ่ะใครยืนข้างมันคนนั้นก็เก่งได้อ่ะ <laughs> เขาพูดประมาณนี้นะครับซึ่งเขาก็บอกว่าแต่แต่ก็อย่างที่บอกฮะอันดับตารางไม่เกี่ยวครับเขาได้ออกมาบอกว่า อ่าศึกแดงเดือดเนี่ยอันดับในตารางไม่เกี่ยวเลยมันคือแบบศึกแห่งศักดิ์ศรีล้วนๆเลยคือเราจะสู้โดยที่ไม่สนในในอันดับในตารางนะครับพร้อมที่จะใส่กันแบบเต็มที่ เหมือนก็เป็นเกมดาร์บี้แมตช์นะฮะคือแบบสำคัญยิ่งกว่าเกมดาร์บี้แมตช์อีกก็ว่าได้นะครับกับเกมแดงเดือดนะฮะแล้วก็ออกมาชื่นชมเทนฮากนะครับว่าได้ปลุกแมนยูให้ให้กลับมาเป็นเครื่องจักรไล่ล่าคะแนนอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ก็พิสูจน์ด้วยการคว้าแชมป์ไปแล้วถ้วยหนึ่งอะเนาะทีนี้นะก็ลองรอดูกันว่า จะเป็นยังไงนะครับสำหรับแดงเดือดวันอาทิตย์นี้นะครับแต่ยังไงก็โค้ชทางฝั่งลิเวอร์พูลก็ออกมา เจิมไปแล้วก่อนหนึ่งดอกนะฮะก็ไม่รู้เทนฮากจะออกมาพูดอะไรบ้างหรือเปล่านะครับแต่ว่า แต่ว่าเจิมก่อนได้เปรียบนะฮะ <laughs> แต่แต่ดูจากสภาพลิเวอร์พูลตอนนี้ก็ไม่มีอะไรไปสู้แมนยูเขาหรอก ก็ขอให้เสมอก็ยังดีอ่ะขอให้เสมอก็ยังดีนะครับเล่นในบ้านลิเวอร์พูลก็จริงนะแต่ว่าพวกเราขอเสมอก็ยังดีนะครับหวังว่าพลังจากแฟนบอลจะช่วยทำให้ทีมรอดพ้นจากความปราชัยไปได้นะครับ